ไม่ปลื้มเราเราคิดว่าก็เป็นการให้กำลังใจเรา
แม่บอกโลกนี้นี่มา
แม่เป็นคนกินบัวก้อยกำลังใจเรารักรักรักแต่ว่าไม่
ไม่เอา ไม่
แต่ว่ารักรักรักแต่ว่าพี่คนนึง
ต้องกล้า ไอ้เมย์ไปกล้าเลยไอ้เมย์จัดการ เขาโล่เราวันเบอร์ปนัน
ถึงก็หลอกเต็ม
พอเต็มใจให้
ยิ้มข้างนอกช้ำใน อันนี้ต้องร้องกันเลยที่กิน โอ้ยนี่ว่าร้องเพลงอะไรยังไม่ได้ร้องร้องเพลงเพลงเพลงนู้นไม่ร้องกู
อกเมียมันเรื่อง
ไม่จ่ายเพลงอ่ะเพลงที่ไม่ร้อง
อยากเป็นคนรัก
ไม่เพลงคนกำลังกันตัวที่ไม่ร้องไม่ต้องร้องกับปืนนะ
จะเหนื่อยแค่ไหน
ฉันเหนื่อยแค่ไหน โอ้ย
ถ้าเธอชอบคนนะเฮีย เธอเข้ามาชีลูกสาวแล้วเซ่
มันอยากคนดีที่คนทำไม หยอดเล่นกับพี่เรื่อยเลยตรงนี้เรื่อยโย่เลยร้อนมันเล่นแรงแรง เออร้อนร้อนร้อนตกเลย
แม่เปลวไม่หนวปลาน่ารัก ด้วยไหมมันทำการบ้านอยู่แต่มันเหละเลยรถ
มันออกมาน่ารักเลยมันกิน เค เอฟ ซี ทำไมไม่บอกแกแต่พี่เอาไก่ในตู้เย็นมาทอด
อันนี้เก็บออ ไม่กินเลยกินเคฟซีก็กัดกินเคฟอไอ้เปลวว่าปลาช่วยมากเลยค่ะที่จะจะไม่เออกันบันเนียน
มันก็จะช่วยเสีย
เออช่วยเยอะๆเห็นเจือกันปลาช่วยมาก
ป้ากินสวยไม่บอกเลยได้คนสวยมากค่ะไม่ไม่เชื่อเราไม่ไม่ใจคนด้วย
ล่าแบบไม่ตั้งเกีย
เดี๋ยวกินพูดกับตัวหน้าบอกไปไหม
ไอ้เปลวไอ้เปลว ไอ้เปลววะงามก็ได้ค่ะวะ เสร็จไอ้เปลวเออเสร็จขี้เสร็จ ขี้เสร็จแล้วเปลวเนี่ย
เอาไปไหม
น้องลินชอบสีอะไรคะชอบสีดำค่ะ ทำอะไรกิน ทำหลายอย่าง อย่างนี้นะทุกคนคือถ้าสมมติว่า ต่อไปนี้หนูจะลงหัวใจสีม่วงหรือสีอะไรก็ตามอ่ะไม่โยงอ่ะดีที่สุดไอ้คำว่าหนูจะลงหัวใจสีนู่นสีนี่คือบางครั้งมันก็อยู่ที่การแต่งตัวของหนูนะถ้าสมมติหนูใส่ชุดสีม่วงหนูก็ลงหัวใจสีม่วงอันนั้นมันก็ไม่ผิดแต่กับการที่ทุกคนโยงหรือคิดไปเองอ่ะถามว่ามันเป็นสิทธิ์ของทุกคนไหมมันก็ใช่แต่ว่า อะไรก็ได้ที่ไม่ได้ทำให้หนูเสียหายอ่ะ
ไม่ได้ที่ก็โยงสีม่วงคือบางคน เอฟ ซี ยังชอบน้องกับ อยู่ก็คิดดีน้องก็คิดบวกเพราะว่าบางคนก็ชอบเขาน่ารักนะ
ใช่แต่ว่า แต่แต่แต่บางคนแบบเขาโยงไปจนแบบบางทีทำให้เสียหายมั่งในติ๊กต็อกติ๊กแรมก็มี
มีแต่ว่าก็น้องมองข้ามไปเลยลูกน้องบางคนอันที่เขาโยงน้องอันเมนะก็จะไปแบบเขาชอบไงเขาชอบเขาอินกับ น้องแต่ว่าก็ไม่ซื้อ มองข้ามไปเลยลูกจะแม่
ขอบคุณพี่เจเหมือนกันกับ แม่กินหมูเรามาเจ็ดติดซื้อน้องแล้ว
ไม่ได้เจ็บที่ไง ใหญ่แมวเวอร์ ไม่เคยเตรียมเลยแล้วอันนี้ด้วย
ทำไงให้ผอม ถามหนูได้ไงอ่ะหนูอ้วนนะหนูไม่ได้ผอม
ของเด็กไม่เป็นใช่ไหมแนนทำให้เด็กก่อนนะ
โอ้ยวันนี้แบบทรงผมแบบ
ของเด็กกินได้ดอกเดียวเดี๋ยวเราตัดของนะไปเด็กก่อน
ให้เด็กกินก่อน
ของเด็กดอกเดียว
อันนี้หยิบแล้วแค่หัวข้าวแล้ว
แป๊บเดียวเดียว
ทำอะไรต้นต้นทำก่อนนะ
แต่โอ้แต่โอ้มาด้วยไว้เอาเดี๋ยว
หายไปลงแต่น้ำ
ใส่น้ำนิดนึง
ไข่วันละฟอง
สวัสดีจ้าน้องลินสวัสดีจ้า อุ้ยทำไมดูวุ่นวายเพราะว่าอยู่ในครัว ขอบคุณพี่ปิ๊กครับพี่ปิ๊กมาแล้ว ขอบคุณมากเลยขอบคุณพี่เสือเบิร์ดด้วย น้ำหนักสามเก้าหนูชั่งแล้วเมื่อคืนลดลงหนึ่งกิโล จากวันนั้นสี่สิบ
เวเวก่อนแต่เองไม่ให้มานะ
อยู่มหนึ่งสูงร้อยหกห้าพี่ลี่ว่าเตี้ยไหมไม่เตี้ยนะ ขอบคุณ
ใส่ไหม
เอ็มมิกาครับหน้าอ้วนแต่สวย
ใส่เอวไปที่ แม่ก่อนเป็นที่เราเราบอกการีมาเออมามีนะรีมาไปกัน
ขอบคุณพี่รุจิภาครับ
ไปก็ได้ค่ะ
หรือน้องเนี่ย
คือไปนั่งรถ
ทำหน้าตลกตลก
หนูไม่ไปดีกว่า
กินเยอะๆหน่อย
ที่เลยบอกว่าเราไปด้วย เขาบอกว่า ไม่รีบ
สวัสดีครับนี่น้ำหนักห้าสิบทำไงให้ผอม
อะไรค่ะ
จริงๆถ้าการกินมันเป็นความสุขเราก็ไม่จำเป็นต้องผอมนะ
มันหมดยัง
คุณพริกมาอย่างพริกใช่แล้วแบบเงียบมากไม่คิดว่าจะมาดูนะเนี่ย พอมาก็คือตุ้มเลยค่ะสัตว์ตุ้มไปเลยสิคะ เอฟ ซี จากติดตามตลอดขอบคุณครับ
สวยจัง
นั่นน่ะ
สวยจัง
มันเหมือนนาฬิกาของหนูเลยแม่ที่บ้าน แต่ไม่ได้เอามาเพราะว่ามันมีแค่สีดำสีชมพู ใช่ของพี่คิงอ่ะ
ใช่ที่พี่คิงให้มาเหมือนกัน
มันมันมัน
มันใช้ได้ไหมดูเลขได้ปกติ
ขอบคุณแม่นีครับขอบคุณแม่นีครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ตุ๊กตาครับ ใครให้อะไรอันใหญ่โต
ดีกว่าของเราอีกของเรามีสีเดียวเองไฟเรา
ของเรา
อุ้ยขอบคุณพี่ลูกปัดค่ะ อุ้ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวแบบโอ้โหเยอะมาก มันเยอะมาก จริงๆครับ
แต่ว่า อย่างที่จริงเมื่อก่อนมันสามารถใช้น้ำแล้วก็ เวลาหนู
เฮ้ยแล้วแบบเยอะมากเลยอ่ะ
เวลาหนูหาหนูตอนที่เรา อยู่บน อยู่
ที่ไหนทำการบ้านกัน ในเรื่องนี้ทำการบ้าน ไม่วิลลี่ไม่ได้ว่าอะไรจีบแล้ว
ไอ้เท้า
ตกใจเก้าร้อยเก้าสิบเก้าใช่แล้วแบบขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับพี่ลูกปัดครับโอ้โหแล้วแบบอย่างเยอะเลย
อ๋อเราตั้งไว้ไหนอ่ะในป่าหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่มันคือ
ป่าใช่ไหม
ขอบคุณครับเอามีบีโก้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะอะ หนู
นั้น
หนูมีบีโก้หนูไลฟ์บีโก้มาตั้งนานแล้วนะพี่ ไลฟ์มา เนี่ยเดือนนี้ก็ครบปีหนึ่งแล้วที่ไลฟ์บีโก้มา
เขาก็เลย
จังมันนะ ขอบคุณครับน้องไอซ์ขอบคุณครับ เพื่อนที่สามดาวจะถึงห้าดาวหรือเปล่าตื่นเต้นยังเลย ติดตามมานานขอบคุณครับเดี๋ยวมาใหม่โอเคครับขอบคุณพี่รุจิรัตน์นะคะ
ก็เลยบอก บอกชื่อของแม่แต่ว่าหนูจำเบอร์ไม่ได้ก็เลย บอกแค่ชื่อ หนู
เขาก็เขาก็เลย ทำมาเจอ
แม่เขาไม่ได้พามาเจอ หนูเห็นแม่ก่อน เห็นแม่ก็เลยรีบวิ่งไปบอกว่าไม่ใช่แม่หนูแล้วหนูรีบวิ่งไปเขาก็ทัก
ไหน เดียว
ยังรักฉันอยู่ไหม ฉันเองไม่แน่ใจ บอกรักฉันได้ไหมอยากจะฟัง จากปากเธอ
ได้ตาได้เมื่อเลย
ดีครับสวัสดีค่ะ
เป็นตลาดเหมือนก็ดีตลาดด้วย
เดือนที่แล้วยอดถั่วแบบ น้อยน้อยมาก รักสิ
หนูได้เกรดอะไร
รักเหมือนกัน ดีใจไหมคะที่พี่เจนมีน้องดีใจมากค่ะ เพราะพี่เจนอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น ถ้าเพลงนี้ผ่านไป อยากให้ไปฟังใน YouTube อ่ะแต่สัญญาได้ไหมถ้าร้องให้ฟังจะไปฟังต่อใน YouTube ขอบคุณเอมิกาครับ
คนสาวได้ที่ยี่สิบเอ็ด
ทางเดิมๆยัง ที่เหงา ในห้องเดิมๆในวันที่รักของเรา ได้จบไปแล้ว ผิดที่ฉันเองมันไม่เอาไหน ว่าจะมองเห็นก็เกินจะรั้ง จะไว้ ฉัน เหมือนมันได้รักกัน และฉันต้องจำเอาไว้ การที่เราต้องคิดถึงใคร สักคนที่จากไป ต้องเจอกับตัวแล้วจะเข้าใจ กับอาการที่เรียกว่าทรมานฉันคิดถึงเธอเหลือเกินคิดถึงวันที่เรารักกัน
ไม่ได้เผ็ดก็เผ็ด
อยากจะบอกว่ายังรักเธอมากเท่าไร อยากจะบอกให้เธอได้ยินซ้ำๆอยากทำดีกับเธอในทุกๆวัน อยากจะพูดดังๆ ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ
พี่พี่ พี่แม้จะจะ
ไปโซนนู้นเลยนะก่อนกันแล้วบอก
แต่พี่
มันจะคนละคีย์กันนะเพราะตะกี้หนูร้องตั้งแต่ต้นพี่ต้น กอดกันแล้วก็ว่าสันเพียงอยากจะคืนรักเราสมานยิ่งโศกโหราและทรมานนั่งอดครวญไปให้เธอและฉัน เทียบได้มีปานทุกชั่วกันดับสูญ คิดถึงกายสัมผัสดมกลิ่นเกสรที่หอมละมุนพระโอษฐ์เธอเยี่ยมและแสงอบอุ่นมันเหตุฉันในไรเธอร่วมบุญ เส้นจะบัน ทุกชั่วกันลิ้วคลาย มือปืนเหรอ ร้องไง ฝากตัวรับใช้หน่อย เฝ้าหัวของความทางการใจ ส่งไปสู่ความตาย ชื่อเสียงของฉันเรื่องเลย ร้องไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ว่าเคยฟังนะเอ่อของหน้ากากทุเรียนอ่ะเพราะมาก ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป